สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พามาทำแกงขี้เหล็กกันค่ะ นำน้ำใบย่านางมาตั้งหม้อให้เดือดค่ะ ตำน้ำพริกค่ะ พริกแกง ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยค่ะ ตำเสร็จแล้วทีนี้ก็ใส่หม้อตอนน้ำเดือดค่ะ ใส่รสดีค่ะ จากนั้นเราก็ใส่ขี้เหล็กเข้าไปเลยค่ะ ใส่มะเขือพวงค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ พริกให้สุกแล้วก็ใส่หมูเข้าไปค่ะ ใส่ผักชะอมเข้าไปค่ะ ใส่ผักชะอมเพื่อเพิ่มความหอมค่ะ แถวลาวเขาจะกินประมาณนี้ค่ะ น่าทานมากค่ะ จากนั้นเราก็ใส่น้ำปลาร้าเข้าไปนิดหน่อยค่ะ ใส่น้ำกะทิไปนิดหน่อยค่ะ ประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ เพิ่มความหวานมันนะคะ นี่แหละค่ะ ใส่ใส่ชูรสเข้าไปค่ะ แล้วก็จากนั้นเราก็ใส่ใบมะกรูดเข้าไปค่ะ ใส่ผักแมงลักค่ะ มาดูหน้าตาตอนสุกกันเลยค่ะ